ไปไหนกันอีกกับสองคนพ่อลูก
ไปบ้านเพื่อนเลยแม่
ทำอะไรบ้านเพื่อน
ไปทำงานกลุ่ม
งานกลุ่มอะไร
ครูให้ไปทำบังไฟพญานาคครูให้ไปทำบังไฟพญานาค ใช่ไหม
ไม่ฟื้น
บังไฟพญานาค
ได้
พญานาค
ไหนเอาป้ามาเลยที่ พ่อใส่เบียร์ไปอีกไหม พ่อมันชอบลักเอาเบียร์ไปกินอยู่ ดีนะไม่มีอะไร
พ่อแค่ไปส่งนุ้ยที่บ้านเพื่อนพ่อไม่แอบกินเบียร์หรอก
ไม่แน่หรอก พาไปประจำเห็นอยู่ เอาไป
แม่นี่ชอบมองพ่อในแง่ร้ายอยู่เรื่อยนะ
ก็พ่อเธอนิสัยแบบนั้นแหละฉันเลยต้องเช็คอยู่เรื่อย เอาบั้งไฟมาดูดิ ใส่อะไรไปในบั้งไฟมั่ง
ไม่มีอะไร
ดูดิหยบอะไรไปมั่งไหนมาดูดิ
ไม่มีอะไร เงาดูตากันนั้น
เออไม่มีอะไรเออไม่มีอะไรนึกว่าหยบเดียวอีก
เห็นไหมอ่ะบอกแล้วไม่มีอะไรเชื่อใจกันมั่งดิ
My God. My God. My God.